สำหรับใครที่กำลังสนใจรถจากแบรนด์ Volvo โดยเฉพาะรุ่น XC สี่สิบ แต่ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเลือกอะไรดี ระหว่าง EV กับ Plug-in Hybrid เพราะด้วยราคาที่ต่างกันถึง ห้าแสน บาท โดย EV มีราคาอยู่ที่ สองจุดห้าเก้า ล้านบาท ส่วน Plug-in Hybrid มีราคาเริ่มต้นที่ สองจุดศูนย์เก้า ล้านบาท วันนี้ Tech Life พาไปเจาะสเปคเปรียบเทียบจุดเด่นของทั้งสองรุ่น เริ่มกันที่ Plug-in Hybrid มีให้เลือกทั้งสองรุ่นย่อยด้วยกัน ประกอบด้วย XC สี่สิบ Recharge Plus ที ห้า Plug-in Hybrid Dark ราคา สองจุดศูนย์เก้า ล้านบาท และ XC สี่สิบ Recharge Ultimate ที ห้า Plug-in Hybrid Bright ราคา สองจุดสามเก้า ล้านบาท ทั้งสองรุ่นจะมากับเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร สาม สูบ พร้อมเทอร์โบชาร์จ และมอเตอร์ไฟฟ้ารองรับน้ำมันเบนซิน เก้าสิบห้า และแก๊สโซฮอล์ อี สิบ โดยแบตเตอรี่สำหรับมอเตอร์ไฟฟ้าเป็นแบบลิเธียมไอออนขนาดความจุ สิบจุดเจ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมง ส่งกำลังผ่านเกียร์ เจ็ด สปีดอัตโนมัติ คลัตช์คู่ พร้อมเกียร์ทรอนิก ทำให้มีกำลังสูงสุดที่ สองร้อยหกสิบสอง แรงม้า โดยมาจากเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้า และมาจากมอเตอร์ไฟฟ้า แปดสิบสอง แรงม้า กับแรงบิดสูงสุด สี่ร้อยยี่สิบห้า นิวตันเมตร จากเครื่องยนต์ สองร้อยหกสิบห้า นิวตันเมตร และมาจากมอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยหกสิบ นิวตันเมตร สามารถเร่งความเร็วจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน เจ็ดจุดสาม วินาที ทำความเร็วสูงสุดที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีความจุถังน้ำมันเชื้อเพลิง สี่สิบแปด ลิตร การใช้น้ำมันเชื้อเพลิงโดยเฉลี่ย สี่สิบสามจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตร และการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ ห้าสิบสอง กรัมต่อกิโลเมตร ด้าน Volvo XC สี่สิบ Recharge Pure Electric มากับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนิกเกิล Rich เอ็น ซี เอ็ม ขนาด เจ็ดสิบแปด กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถชาร์จไฟจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ในเวลาเพียง แปด ชั่วโมง ด้วย Wallbox ทรี Phase และสามารถชาร์จแบบเร็ว ศูนย์ถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ในเวลาเพียง ยี่สิบแปด นาที และเมื่อชาร์จเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะสามารถวิ่งได้ไกลถึง ห้าร้อย กิโลเมตร โดยแรงม้าสูงสุดจากมอเตอร์ไฟฟ้ารวมทั้งหน้าและหลัง สี่ร้อยแปด แรงม้า แรงบิดสูงสุด หกร้อยหกสิบ นิวตันเมตร สามารถเร่งความเร็วจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้ในเวลาเพียง สี่จุดเก้า วินาที ทำความเร็วสูงสุดได้ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนมิติตัวถังนั้น สอง รุ่นย่อย Plug-in Hybrid จะเหมือนกันคือ ยาว สี่พันสี่ร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด มิลลิเมตร ความยาวฐานล้อ สองพันเจ็ดร้อยสอง มิลลิเมตร และความกว้างช่วงล้อหน้า หนึ่งพันหกร้อยหนึ่ง มิลลิเมตร หลัง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบหก มิลลิเมตร ส่วนรุ่น EV จะมีความต่างอยู่เล็กน้อยคือ ความสูงจะลดลงมาเหลือ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด มิลลิเมตร ต่างกัน หก มิลลิเมตร และความกว้างช่วงล้อหลัง หนึ่งพันหกร้อยสิบห้า มิลลิเมตร ต่างกัน สิบเอ็ด มิลลิเมตร ขณะที่มีเพียงรุ่น Plus ที่จะให้ล้อขนาด สิบแปด นิ้ว ส่วนที่เหลือจะให้ล้อ สิบเก้า นิ้วมา ทั้งนี้ระบบความปลอดภัยเชิงป้องกันมีให้มาครบแบบจัดเต็มในทุกรุ่น ประกอบด้วย ระบบป้องกันการชนด้วยเซ็นเซอร์ตรวจจับรถยนต์ คนเดินถนน ผู้ขับขี่จักรยาน และสัตว์ตัวใหญ่ พร้อมฟังก์ชันหยุดรถ ระบบป้องกันการชนและบรรเทาการบาดเจ็บพร้อมฟังก์ชันหยุดรถอัตโนมัติ ด้านหน้า ด้านหลัง และบริเวณทางแยก สัญญาณไฟแจ้งเตือนเมื่อมียานพาหนะอยู่ในมุมอับของสายตา ระบบแจ้งเตือนเมื่อมีรถวิ่งเข้ามาทางด้านข้าง ขณะถอยหลังออกจากที่จอด พร้อมฟังก์ชันหยุดรถอัตโนมัติ ระบบแจ้งเตือนด้วยแรงสั่นที่พวงมาลัยเมื่อรถวิ่งออกนอกช่องทางเดินรถ มาดูกันต่อที่ระบบความปลอดภัยเชิงป้องกัน มีทั้งระบบป้องกันเมื่อเกิดการวิ่งตกถนน ถุงลมนิรภัยด้านหน้าและด้านข้างสำหรับที่นั่งคู่หน้า ถุงลมนิรภัยป้องกันหัวเข่าสำหรับคนขับ ม่านถุงลมนิรภัยด้านข้าง ระบบปกป้องการบาดเจ็บของกระดูกต้นคอและหลังที่เกิดจากการสะบัดของศีรษะ ระบบกระจายแรงกระแทกจากการชนด้านข้าง ส่วนระบบช่วยในการขับขี่ในรุ่น Plus จะให้ระบบควบคุมความเร็วแบบคงที่ กล้องช่วยในการจอดหลัง ส่วน EV และ Ultimate จะได้ระบบช่วยขับขี่ Pilot Assist กับระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันเพื่อรักษาระยะห่าง พร้อมฟังก์ชันหยุดออกตัวรถอัตโนมัติ ระบบช่วยในการจอด แบบถอยหลังเข้าซองและขนานขอบทาง กล้องช่วยในการจอดพร้อมจอแสดงผลด้วยภาพ สามร้อยหกสิบ องศา ทุกรุ่นมาพร้อมกับการปรับโหมดการขับขี่ จอแสดงผลสำหรับผู้ขับขี่ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว ระบบช่วยในการขึ้นทางลาดชัน ระบบช่วยในการลงทางลาดชัน และเซ็นเซอร์ช่วยในการจอดหน้าและหลัง ด้านความสะดวกสบายในทุกรุ่น จะมากับระบบควบคุมคุณภาพอากาศภายในรถ Clean Zone พร้อมเซ็นเซอร์วัดค่า พี เอ็ม สองจุดห้า เบาะโดยสารปรับด้วยไฟฟ้าพร้อมบันทึกความจำที่ตำแหน่งคนขับ ส่วนรองรับบริเวณเอวในพนักพิงหลังเบาะคู่หน้า ปรับด้วยไฟฟ้าแบบสี่ทิศทาง พนักพิงของเบาะโดยสารด้านหลังแยกพับได้แบบ สี่สิบ หกสิบ ระบบชาร์จโทรศัพท์มือถือแบบไร้สาย ซันรูฟไฟฟ้า พาโนรามิก เฉพาะ EV และ Ultimate และฝากระโปรงหลังเปิดปิดด้วยไฟฟ้าโดยไม่ต้องใช้มือสำหรับ EV เท่านั้น ระบบเครื่องเสียงทุกรุ่นมาพร้อมจอแสดงผลในคอนโซลกลางแบบสัมผัสขนาด เก้า นิ้ว การเชื่อมต่ออุปกรณ์ด้วยสัญญาณบลูทูธ แต่ EV และ Ultimate จะมากับเครื่องเสียง Premium Sound by Harman Kardon หกร้อย วัตต์ พร้อมลำโพง สิบสาม ตัว ส่วนรุ่น Plus มากับเครื่องเสียง High Performance Sound ลำโพง แปด ตัว พร้อม Air Ventilated Woofer โดย Plug-in Hybrid มาพร้อม Sensus Connect ฟังก์ชันสั่งการด้วยเสียง Apple CarPlay รองรับการเชื่อมต่ออุปกรณ์ iOS และ Android ระบบนำทางเฉพาะรุ่น Ultimate ขณะที่ EV มาพร้อม Volvo Cars Application Digital Services Google Assistant Google Map Google Play รองรับการเชื่อมต่ออุปกรณ์ iOS และนี่เองทำให้ Volvo XC สี่สิบ EV และ Plug-in Hybrid นั้นแตกต่างกัน อยู่ที่คุณแล้วว่าจะเลือกอะไรดี ชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกด subscribe แล้วมาอัปเดตข่าวนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆ ไปพร้อมๆกันกับ Tech Life เชื่อมต่อชีวิตตามติดเทรนด์เทคโนโลยี